แล้วตอนนี้มัน defense นี่หว่าใช่ไหม
เมื่อทีมงานเรา
ผมเพิ่งไปอัดคลิป
จะทำการ ต่อสู้กับเรา
นั่นคือหุ่นยนต์แล้วเหรอ
สกายเน็ต
โอ้โอ้ยเฮีย
มาครับทหาร
<chuckles>
ยังไม่ทันอะไรเลยมึงร้องโอ้ยแล้วเหรอ
แล้ว กูก็เกือบกดคัตเตอร์แล้วเมื่อกี้เนี้ยกดผิดไอ้ตัดเรื่องของเรื่องอะ
ไม่ใช่แม่งเมื่อกี้อยู่บนด่านฟ้า
อ๋อแล้วหล่นนะ
เออ
นึกว่าแมลงอ่ะ
เรามีแผนยังไงบ้างครับผม
เอ้าไอ้เหี้ยนั่นของกูไปไหนวะ เกาะหาย
เริ่มต้นก็หาของกันไม่เจอแล้วครับ หุ่นมันมาแล้วเนี่ย
โอ้ยโคตรพ่อโคตรแม่โยนที่อะไรลงมาตรงนี้อีกเนี่ยกู
เฮ้ย อ๋อ เอ้ากูเรียกเกาะลงมาแล้วเกาะกูหาย ควยอะไรครับเนี่ย
แปลกแปลก แปลกแปลกตั้งแต่เริ่ม
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย อุ้ยมาแล้วเดดน็อก
โอ้ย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 
ช็อตกันยิงไม่เข้า
เอา grenade launcher ไปแดก เฮ้ยไอ้เหี้ยตก ไอ้สัส
เอ้ย
เฮ้ย ไอ้สัส
อาการมันเป็นยังไง
แม่งยิงกูเลย <laughs> ชิมมี่ โอ้มึงเอาคอนเทนต์หรือเปล่า
ของแท้
โอ
ไอ้เหี้ยโคตรนาน
้ ซัดกูเต็มกราฟ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยังมาเกิดอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้ย supply ผงซับไอ้เหี้ยนั่นไม่ได้เก็บเลย
เอ้ยสบายใกล้ละใกล้ละใกล้จะครบ
โอ้โห โดนดอกเดียว ทุบหน่อย
เออแพทย์แพทย์สนามชุบหน่อย
ใครอะใครเป็น <laughs> เออใครเป็นวะ
ไอ้ตั้มไอ้ตั้มเป็นแพทย์สนาม
เฮ้ย
เอาดิ
แล้ว
เฮ้ยจบแล้วจบแล้ว
อ่า แล้วแล้วโลกกูหาย
โยนไปเลยเลเซอร์
โลกกูหายไปไหนเนี่ย
หล่นตรงไหนหรือเปล่า
เหี้ยมันคูลดาวน์หรือว่า ไม่มีให้เก็บเลยใครเรียกของมาทับหรือเปล่าไม่รู้
อ่าน่ะโทษเพื่อนด้วยไอ้เหี้ย
ยานมาแล้วยานมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งขึ้นแล้ววิ่งขึ้นดิ
ไปโอ้ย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 เหี้ยพ่นไฟ
เฮ้ยใครกระโดดอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ว้าตาย
เหี้ย
เฮ้ยอะไร
โอ้
เฮ้ยเหี้ยตาย
กระจอก จอกเอ้ย
ไอ้เหี้ย โว้ยเอ้ย
เฮ้ยหุ่นอย่างเหี้ย
คอนเทนต์เฉยเหี้ย
เว้ย พระเอกแบบว่ามาเคลียร์แบบเป็น terminator คนสุดท้าย
สัตว์แม่งไปเผาดงยาน
เหี้ย เหี้ยว่ะ
ขึ้นยานไม่หล่อเพื่อนอ่ะจิมมี่
เว้ยรีบขึ้นเลยสิ
ไม่เคลียร์ทางให้เพื่อนเลยอ่ะโหพอวิ่งหนีขึ้นยานคนเดียวอ่ะ
พ่อกูไม่ได้เป็นโอคอนเนอร์ไอ้เหี้ย
จิมมี่บอกกูรอกูก็เป็นศพที่สี่อ่ะ เออโอ้ยจิมมี่กดไปสามสิบสี่เลยนะเว้ยไอ้สัส friendly fire damage ล่อไปพันหนึ่ง
ไอ้กอนนั่นแหละ
ไอ้เหี้ย
โดนไงโดนของคนอื่นน่ะ
โดนปืนป้อมป้อมปืนกูอะเต็มหลังเลยแหละ
อืม ผมตั้งใจอ่ะ
ไอ้เหี้ยช็อต ช็อตสุดท้ายล่อน้ำตาไหลเลยสัตว์
โอ้โห ขี่ป้อมปืนมันเลยเฮียยิงหลังเพื่อน
อันนี้ยังหุ่นยนต์ต่อปะเนี่ยหรืออะไรเนี่ย
ต่อดิ
ยนต์ดิมันต้องสามอัน
กูจะได้รู้ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูนึกว่าไปแมลง
พร้อมแล้วทหาร ชัยชนะรอเราอยู่ข้างหน้า เราต้องทำลาย ไอ้พวกหุ่นยนต์นอกรีต สั่งสอนให้มันรู้จักประชาธิปไตยที่แท้จริง
เอ้า เหี้ยมาถึงก็กดผิดแล้ว
ด่านเดิมเลยนี่หว่า เด้งงี้ ปลา บางทีปลาแล้วแม่งเด้งตกไปตรงอื่น
dropship มาแล้วจ้า
ตั้งป้อมปืนก่อน
อู้ยเหี้ยตก ห่วยเอ้ยเป็นอะไรนักหนาวเนี่ยกู
ยิงไม่โดน ยิงไม้โดน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ป้อมปืนมันปาดอะไรขนาดนี้
อืม แตก
อาการเป็นไงครับ อุ้ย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 เรียบร้อยไอ้สัตว์
เอา
ห่วย
เล็งตั้งนานปืนยังไม่ได้รีโหลด ใจยากจัง ไปยิงตรงอื่นดีกว่า อย่ายิงไม่โดน
โอ้ยเหี้ยมันเยอะจังวะ โอ้ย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  เอาเลเซอร์ไปแดกไอ้สัตว์ โอ้ย
สบายอย่างนี้สบาย
โอ้ย <laughs> ปาระเบิดโดนตัวเอง
เฮ้ย เครื่องบินมันจมลงไปที่พื้นเมื่อกี้มันเครื่องบินมันตกเปล่าวะ
มันยิงให้ตกได้นะเว้ยเท่าที่อ่านดูอะ
ได้ได้
แต่กูยิงแล้วมันไม่เห็นตกเลยอะมันบอกให้ยิงตรงเครื่องยนต์มันนะ
ปืน damage เรายังไม่พอบางมันเบาไปมั้ง
ไม่รู้ว่ะ
ไม่เห็นเข้า
เอาแล้วนะ
อืม
จังหวะนี้นะ
จังหวะนรก
ถอยแล้วอะ โอ้กูต้องไปเอาไอ้นั่นก่อนวะ
ใครมีเลเซอร์ปาเคลียร์หน่อยก็ได้นะ
โอ้ย หมดแล้วจ้า มีแต่คัตเตอร์ได้ปะล่ะ ไปแล้วด้วยเด็
มาแล้ว เอามันไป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 อยู่
ไปเครื่องเครื่อง
ไปล่าง
ล่าง
มาข้าง
ไปล่าง
อยู่ล่าง
ล่างไอ้เหี้ยแล้ว
โดดโดดโดด
โอ้ยขาหัก
โอ้ย
ปั๊มยากูขึ้นก่อนแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่สอยกูจมอากาศไอ้สัตว์
ไปแล้ว
เฮ้อ
กูว่าด่านสุดท้ายนี่น่าจะอาการหนัก
ไอเรามันก็ตุยนุ้ยซะด้วยเหี้ยวิ่งไม่ค่อยจะออก
โอเค มาครับกับภารกิจสุดท้ายช่วยเหลือตัวประกัน
ไอ้เหี้ยเฮลไดเวอร์
มีแผนเป็นยังไงดีครับผม
ช่วยเหลือตัวเองยังไม่ได้จะไปช่วยเหลือตัวประกัน
กดดิจ๊ะ
ใครวะกูเหรอ
มึงทั้งคู่อะ
เอามึงอะ
นี่เรามันแก๊งทหารอวกาศหรือว่าลูกเสือสำรอง
เทเลทับบี้ไอ้สัตว์ เออ
ทิงกี้วิงกี้
สีม่วงเออสีม่วงสีเขียว สีแดงสีเหลือง สี่ กูเป็นสีแดงไอ้สัตว์น่ารักสุด
ถึงว่าเลือดท่วมตัวเลย
เออ
บาเรียตอนแรกก็มีนะ เดี๋ยวพอตายก็ไม่มีแล้ว
อืมแน่นอนแป๊บเดียวเท่านั้นแหละเมีย
ความจริงมึงต้องเอาโยนให้กูบาเลีย
อ่ะ
รอรอเรียกใหม่แล้วกัน
อันนี้เอาเอาเอาของกูไปก็ได้เนี่ย
เจ็ดนาที
ไม่ไม่เดี๋ยวไว้ก่อนกูลืมกูกูใช้ jump pad
เจ็ดมันดาโดเรียนมาเนี่ย
มาแล้วจ้ามาถึงก็ยิง missile แล้วจ้าโอ้โหล่อตัวยิง missile ให้หน่อยดิเข้าข้างหลังอยู่
อื้อหือยิงไม่เข้าเลยนะน่ะ
ต้องยิงข้างหลังอ่ะ <coughs> ยิงยิงยิงเจสี่เออ
โอ้ยอะไรจะขนาดนั้น
ต้องหาที่กังบังกำบังด้วยเว้ย ช่วยได้เยอะเลย
ตั้มตั้มเราตรงนี้ตั้มหลังหินตรงนี้พอวิ่งวนได้อยู่
ฝังหินตรงไหนอ่ะมึงมึงเบอร์อะไรวะ
ขวามือโอเคสอง
มึงไปหามึงแล้วเยอะเลย
เออดีไอ้เหี้ยเราวิ่งรอบไปข้างนอกเอง
เออมึงออกเอาออกไปข้างนอกเลย
เออเนี่ยเราเดี๋ยวเราตั้งกันอยู่ตั้งกันอยู่แถวๆนี้
กูวิ่งไอ้นี่แล้ว
แล้วกูต้องทำอะไรอ่ะ
ก็ช่วยกันฆ่า
วิ่งยิงวิ่งยิงรอบๆเนี่ย
ตรงไอ้เป้เหรอ
พยายามลาก <coughs> พยายามลากมันออกมาข้างนอกอะยังไงก็ได้อะ
อ๋อได้
ให้ให้ไอ้หยามมันได้วิ่งอะ
ต้อง ต้องหาโซนที่มันมี เอ้ยอีเชี่ยตรงนี้มาเยอะเลยวะ
อืม
โอ้ยจิมมี่ถอย เยอะ
เหี้ยตรงกูมันมีตัวยิงจรวด missile สองตัวตายว่ะไม่เอาเหี้ยอะไรทั้งนั้นไร้สัตว์กูตอนนี้ลูกซองพอกระบอกเดียว
อืมเนี่ยพรางตัวพวกเรากูเอาควันมาพรางตัวให้แล้ว
ระวังตัวพ่นไฟตั้ม
แต่แต่มึงเดินเหยียบเองหรือเปล่า โอ้โหมารอบเลยว่ะ ข้างหลังก็มา เดี๋ยวกูเป็น sniper ไล่ยิงตัว ยิงให้ เอ้าเฮียกูชาร์จไปแล้ว
เอา โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีมาข้างหลังที่อะไรไกลขนาดนั้นน่ะ
อูดเลเซอร์ เลเซอร์ เลเซอร์ไปข้างหลังโอ้ยไอ้เหี้ยกระเด็นไปแปดเมตร
เอ๊ะเลเซอร์มึงแรง
ไอสัตว์ ไอ้เหี้ยตัวจรวด missile แม่งกวนตีนจังเลยว่ะแม่งยิงโคตรไกลเลยเหี้ย
ตรงนี้ควันเยอะเว้ย
วันเดียวนี่ดีไม่ดีวะ
เอ้ยเฉียวเฉียว แต่กูจะยิงมึง
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ทำไมมันยังเก้าอยู่วะ
มันคนมันยังวิ่งไปไม่ถึงไงบางทีมันมีมอนแบบ
<coughs>
มันดักยิงคนที่เราช่วยอ่ะ
เนี่ยข้างหน้าเต็มเลยกูกดไป
ต้อง มันไปล่อมันออกมา
เยอะแล้วเนี่ย
วิ่งตามไปเป้งอยู่มั้ง เคเคเออเออล่อมันออกมาเป้
มาเลย
เหี้ยตัวพ่นไฟจะกำลังมานะ
ยาว
ไอ้ก่อนล่อตัวพ่น
ต้องยืนเป็น
ไอ้ก่อนเดี๋ยวกูล่อให้ยิงยิงหลังมาหน่อย
ยิงอยู่ โอเคระเบิด
เออ
เฮ้ยยังไม่ตาย
เอาเหี้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย ยิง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 
พัง
ว้าว สัตว์ไม่เสียสละเราจะนะไม่เกิด
เฮ้ยไอ้โอ้โหหลัง
เหี้ยสตาร์วอล
ชิบหายแล้ว
โอ้ยเหี้ยโดนรอบทางเลยว่ะ
เอายิงไปโดนป้อมปืนเพื่อน
เรียบร้อยเลยเหี้ย
เอ้ย
ตายอ่ะ
โคตรเยอะเลยเหี้ย
ต้องถอยออกมาอีกวะไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหวต้องยิงแล้วถอยยิงแล้วถอยเรื่อยๆอ่ะ
ลุกก่อน
แป๊บนึงมันไม่มีที่
แล้ว
ต่อไปสัตว์
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งโยนระเบิดด้วย โอ้ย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 
อืม ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยยิงกันไม่ทันว่ะ
โอ้เหี้ยยิงมั่วแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ด้วยด้วยด้วย
เอาตายหมด
<laughs>
เอาไม่ได้รีชาร์จรีชาร์จ
เหี้ยลงหัวไม่โดนอีก
เอ้ยมึงต้องเข้าไปเยอะวิ่งวิ่งไปกดข้างในว่ะต้องช่วยกันวิ่งไปกดข้างในว่ะ
ไม่ทันเนี่ย
เออ ไอ้เหี้ยบั๊ก เกิดใต้กำแพง
เอา
ทะลุเข้าไปมั้ง
อืมเหี้ย
โอ้ยเหี้ยโคตรเยอะเลยสัตว์
ลุกใหม่
ไอสัตว์จะเข้าเข้าไม่ได้อ่ะ โอ้ยเหี้ยจรวด missile มาอีกแล้ว
ต้องใช้พวกไอ้ เคลียร์
โอ้
มี supply ตรงนี้นะ
เหี้ยกระเด็นแล้วกระเด็นอีก
สัตว์เอ้ย
ครับ
เดือดเกิน
แม่งตามกูประมาณสามแสนตัว ไอ้แค่ stim หมดเมื่อไหร่ก็คือเท่ากับตายเมื่อนั้นอะกู
ไอ้ตามไปอยู่ขวาขวาขวากูนู่นน่ะ
ตรงกลางเนี่ยนะ
ขวา ขวานู่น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 ตรงหุ่นยนต์นู่นน่ะ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยระเบิดกูมันไม่ระเบิด ไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้ว
ลากไว้ลากไว้ไอ้นี่อยู่
ตาย
ทยอยอยู่ไหวเป้งอยู่
โอ้ย
สิบเก้าตัว เฮ้ย ลงยานแม่งเลยได้ไหมไอ้เหี้ยบังคับไม่ได้
เออบางทีมันบังคับไม่ได้นะ
ไอ้ไอ้ตั้มไปเอาขวาสุดกูเอากูเอาสองอันนี้
โอ้โห เฮ้
ใจเย็นดิ
อ
เอ้าเหี้ยลูกหมด
โอ้ยสัตว์กูจะเดินไปได้อย่างไรล่ะครับ
ลงมาตรงอย่างนี้แก โอ้เชี่ยอะไรเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห ไม่มีที่หลบเลย
มีใคร resupply ไว้มั้งวะ โอ้ยเหี้ย
ตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ชิบหายแล้วเพื่อนเกิดกูจะลากไปอีก โอ้ยโอ้ย เรียบร้อยไม่ไหวแล้วเพื่อน
โอ้ยเดดน็อกโอ้ระเบิด
โอ้โหเหี้ย โอ้ย เหี้ยอะไรครับเนี่ย
แอร์สไตล์เราน้อยเหรอวะ
โอ้ยไอ้ก้อนข้างหลังบานเลยสัตว์ ถอยถอยก้อนถอย
<laughs>
ไอ้เหี้ยเดนนอตมาแล้วมันมาพ่นไฟใส่มึงแล้ว เอาสคอปเชอร์
ใครก็ไม่รู้อ่ะเกิดอีกฝั่งนึงอ่ะกูปาไปละ
น่าจะกูนี่แหละ
วิ่งย้อนสวนไปเลย
ไอ้
ตาย
นี่
สัตว์เอ้ย
แล้ว
มันเกมเอาชีวิตรอดชัดๆไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหนีหนีเสือป่าจระเข้อะ
เอา หัวโขกหิน สองตัวเลยเหรอ
ไอ้เคสองไปไปกดขวามือ
ฮะ
เคสองเลี้ยวซ้าย
<chuckles>
ถ้ายิงมันไม่ได้ยิงแขนเว้ย
ยิงแบบยิงแถวแถวเอวแถวแถวขา
เออ โอ้ยคุยอะไรน่ะนะข้างหลัง เอื้อ
มันซ้ำได้ไหมหรือแพ้เลยแพ้เลย
มา
แพ้เลย
แต่ด่านนี้ยังไงมึงก็ต้องเล่นอ่ะ ถ้าเล่นหุ่นยนต์อ่ะเดี๋ยวก็มีอีก โอ้ยเหี้ยคุยอะไรวะเนี่ย
เยอะไป
ไหนจ้า
มึงมาดูตรงกูดิ <laughs> มึงขึ้นมาดิ
ไอ้เคสองเอาชุบหน่อย
เหี้ย ชุบแล้ว แต่มึงน่าจะไม่มีความสุขเท่าไหร่นะอยู่กับกูอะ
ยี่สิบหกตัว
อืม
เอ้ยอยู่ตรงนั้นน่ะมึงมึงมึงกดให้หมดเลย ไอ้เคสองซ้ายมืออ่ะกดดิ
ไม่ได้มึงดูมึงดูด้วยไอ้เหี้ยอะไรไล่กูอยู่ไอ้สัตว์
มึงดูมึงดูด้วย
ทั้งไฟทั้งเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เอสองไม่ยำไม่ได้
ไอ้ตามมากดข้างล่าง ไอ้ตามกดข้างล่าง
ข้างล่างคือตรงไหนอ่ะ
ข้างล่างขวามือตรงหุ่นยนต์นั่นแหละ วิ่งไปกดเลยช่างมันเออ
ที่เดิมเหรอ เอาหน่อยเคสาม
โอ้ยโอ้ย เอาเย้ย ออกมานี่มึงออกมานี่
เฮ้ยรอรอยิงหลังอยู่รอยิงหลังอยู่
เอาดิเร็วเร็ว
เออเออเออ
ระเบิดระเบิด
เออหลังเข้าไอ้เหี้ยแล้ว
โอ้ยเหี้ยโคตรแม่ง
ไอ้ไอ้ไอ้ไปวิ่งไปกดข้างบน
ปืนเฮียแล้วนะ
ทันนะเนี่ย เคสองขึ้นข้างบน
แล้ว ไอ้เหี้ยเดดน็อต
เอา
นี่ตายแล้วไอ้สัส
เก้า
ไอ้เหี้ยเดดน็อตสองตัวไอ้สัตว์ข้างบน
วาย ยิงหนีก่อน
เอ้ยบังคับไม่ได้
โอ้ย
โอ้โหเหี้ยโคตรเยอะไอ้สัตว์
เอ้ยพวกสกายเน็ตอ้าว cooldown แล้วติด cooldown แล้ว
กดแล้ว โอ้โหเหี้ย
ตามวิ่งไปกดหน่อย
ตั้มนอนอยู่อะตั้มกดไปได้
<laughs>
เอาคูลดาวหมดแล้วนี่หว่า
เฮ้ย สิบเจ็ดวิ
เหี้ยอย่างนั้นเล่นจะวิ่ง
สัตว์ลูกหมด
resupply ตรงกู
โอ้ย
เอ้า fail แล้ววะ
ได้กี่ตัววะ
ยี่สิบเก้า
เกินเออ
เยอะสุดตั้งแต่เคยเล่นมาเลยนะ
คราวที่แล้วสิบเก้ามั้ง เนี่ยกระสุนหมดอีกแล้ว
รอบนี้ยี่สิบเก้า
ถ้ามีอีกคนนึงอะทันไอ้เหี้ย
เขา
มีอีกคนอีกเหรอ
<laughs> ทีมสี่สัตว์
โว้ย
เกมมันเล่นแค่สี่คน
ไม่ใช่คนมากดกับกูเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่โอเวอร์วอตนะไอ้
อ๋อ
อ๋อ
เหี้ยอ๋อ
ได้ได้โอ้โหมันเยอะเกินไอ้เหี้ยมันต้อง
เหี้ย
เราต้องมีวิธีเคลียร์ เคลียร์มอนให้ได้เยอะกว่านี้อ่ะตอนนี้เคลียร์ไม่ทัน
เร็วกว่านี้เยอะกว่านี้เออ